อายุ หกสิบ ต้องรู้เนื้อ สาม ชนิดนี้ ช่วยให้กระดูกแข็งแรงหัวใจดีขึ้น เบื่อไหมกับความเชื่อที่ว่าอายุมากขึ้นต้องกินแต่ผักวันนี้เรามีข่าวดี เนื้อ สาม ชนิดนี้ และตัวช่วยลับที่ทำให้คุณแข็งแรงสดใสกว่าเดิม ปลาแซลมอนอุดมไปด้วยโอเมก้า สาม สุดยอดไขมันดีที่ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจบำรุงสมอง และลดการอักเสบในร่างกายกินเป็นประจำรับรองหัวใจแข็งแรง เนื้อไก่ไม่ติดหนังแหล่งโปรตีนชั้นดีที่ช่วยเสริมสร้าง และซ่อมแซมกล้ามเนื้อสำคัญมากสำหรับผู้สูงอายุช่วยให้ร่างกายแข็งแรงเคลื่อนไหวคล่องแคล่ว ไม่ปวดไม่ง่าย เนื้อวัวไม่ติดมันมีธาตุเหล็กสูงช่วยป้องกันภาวะโลหิตจางทำให้ร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ไม่เหนื่อยง่ายเลือกส่วนที่ไขมันน้อยๆนะคะ อย่ากลัวที่จะกินเนื้อเลือกเนื้อดีๆ มีประโยชน์แล้วคุณจะแข็งแรงสดใสมีความสุขกับชีวิตในวัย หกสิบ แน่นอน อยากรู้เคล็ดลับสุขภาพดีๆเพิ่มเติมอีกไหม กดติดตามช่องของเราแล้วอย่าลืมแชร์คลิปนี้ ให้เพื่อนๆที่คุณรักด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ